คือเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์น่าจะขึ้นแบบว่าทั้งเส้น
ทุกคน สวัสดีค่ะ นี่วันนี้พี่กำลังจะขึ้น train นะคะ ไปเข้าเมืองเอดินบะระกัน แต่ว่าทีเนี้ยพอมาถึงปุ๊บอะคือรถออกไปแล้ว คือแบบว่ากำลังจะข้ามถนนเห็นแบบว่าเลยว่าแบบว่ารถไฟออกแล้ว นี่ก็เลยกำลังรอรถนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้จะเข้าเมืองกัน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศบริเวณรอรถให้ดูก่อนเนาะ ก็คือ train ที่สถานีตรงนี้ก็คือมันจะเป็น train เล็กๆ แบบว่าเป็นแบบสถานีเล็กๆนะคะ ก็คือไปได้จะเข้าไปในเอดินบะระได้ หรือว่าจะไปเมืองที่เป็นแบบว่า border ถัดไปก็ได้ค่ะ
แอร์เมสข้างในจะมีลายแบบนี้แหละ
Train มาแล้วค่ะ หลังจากที่รอมาครึ่งชั่วโมง
เราอาจจะทำ
เดี๋ยวเราไปขึ้น train กันค่ะ วันนี้เงียบมากเลยนะคะ คนไม่ค่อยมีเลย เรียกได้ว่าแทบจะอยู่แค่แบบ 2-3 คนในโบกี้นี้เลยค่ะ คนเอง
ข้าใส่แมสอยู่ไง
บรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างทางก็จะมีแต่แกะ
มันก็จะมีแกะอะไรอย่างนี้ตามข้างทางนะคะ
ทุกอย่างปิดหมดเลย
นี่จะเป็นบรรยากาศของในสถานีนะคะ คือทุกอย่างปิดหมดเลย มีเปิดแค่เซนเบอรี่อย่างเดียว
shop ต่างๆก็ยังปิดอยู่เลยนะคะ นี่แบบว่าพี่ไปซื้อช็อกโกแลตมาก็ต้องออกมานั่งกินข้างนอก เพราะไม่มีร้านไหนเปิดเลย ไม่มีร้านไหนเปิดให้นั่งเลย บรรยากาศในเมืองกันค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดอกไม้เริ่มออกแล้วนิดหน่อยนะ มาดูในเมืองกันนะคะ คืออากาศวันนี้ดีมาก ไม่ได้ร้อน ไม่ได้หนาวจนเกินไปเนาะ แล้วก็คือดอกไม้เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปเดินดูดอกไม้ในเมืองกันค่ะ สวยงามมาก ไม่มีอะไรเปิดเลยเมืองเงียบมาก ดูสิคะ ปิดไป
ปกติแหล่งช้อปปิ้งนะเนี่ย
ใช่ แล้วก็คือไม่มีคนเลย ทุกสิ่งทุกอย่างทุกร้านปิดหมดเลย นี่ คนน้อยมาก อันนี้คือตอนเที่ยงนะ ทั้งที่ความจริงแล้วคนควรจะเยอะนะคะ มีป้ายเซลล์ไปตลอดทาง แต่ว่าไม่มีที่ไหนเปิด ทุกร้านยังปิดหมดเลย แล้วก็บางร้านก็ปิดถาวรไปเลยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ขนาดถนนก็ยังเงียบมากๆนะคะ รถก็ไม่ค่อยมี นี่ไม่งั้นปกติตรงนี้เขาจะมีเป็นแบบว่าทำเป็นแบบว่าจัดดอกไม้เป็นรูปนาฬิกาเป็นโซนต่างๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มี เดี๋ยวเราไปเดินดูอย่างอื่นกันก่อนดีกว่า สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างล่างกันว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้บรรยากาศเขาก็จะเป็นแบบว่าตอนนี้สปริงแล้วอากาศดีมาก ตอนวันนี้น่าจะประมาณสูงสุดอุณหภูมิสูงสุดคือ 17 องศานะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะประมาณสัก 11 และดอกไม้ก็เริ่มออกแล้วด้วยค่ะ Cherry Blossom สวยมากๆเลย คือสวยมากๆเลยนะคะ Cherry Blossom ก็เริ่มบานแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูต่อกันว่าจะแบบเป็นยังไงเนาะ ใน park ข้างล่าง สวย เห็นไหมคะ นี่ดู ดูน้องอยู่ข้างบนโน้น น้องอยู่ข้างบนโน้นนั่น ไม้ที่เนี่ยพี่ชอบมากเลยคือสีเขาจะค่อนข้างสดกว่าดอกไม้ที่ไทยเยอะเลยนะคะ มันดูสวยไปหมดเลยอ่ะ อันนี้คือดอกอะไรไม่รู้ลูก แปลกดีค่ะ น่ารักดี อันนี้คือดอกแมกโนเลียนะคะ เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งเนี่ย คือมันออกมาจะกลายเป็นสีขาวอย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นสีชมพู แล้วพอแบบว่าน่าจะอีกสักประมาณ2อาทิตย์ ตรงนี้น่าจะสวยไปหมดเลยค่ะ สิคะ พออากาศดีเนาะ คนก็มานั่งใน park กันเต็มไปหมดเลยค่ะ คือคนที่เนี่ยพอเขาเห็นแสงแดดไม่ได้เลยนะ แต่ว่าตัวพีชเองพีชก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบว่า คือพอมาอยู่ในประเทศที่หนาวๆอย่างเงี้ย พอวันไหนแดดดีๆก็อยากจะออกมานั่งเล่น Cherry blossom ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ ตรงกระจุกนี้ แล้วคือวิวตรงนี้ดีมากเลย เพราะว่าเราก็คือจะเป็น park แล้วก็แบบว่าเห็นอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็น Edinburgh Castle เนาะ คือสวยมาก อันนี้นกพวกนี้เต็มเลยค่ะ แต่ว่าเห็นอย่างนี้มันแอบร้ายนะ วันก่อนพี่เห็นน่ะ ว่าคือแบบว่า มีอีกาอยู่ใกล้ๆเขาเข้าไปจิกอีกา เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วเขาก็แบบว่ามานั่งอาบแดดกันสบายใจ น่ารักเนาะ สองตัวใกล้ๆตรงนี้นะคะ ตัวใหญ่มากนะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่สนใจเนาะ คือเราก็เดินมาใกล้ๆ ก็คือที่เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คของที่นี่เลย ก็คือไอ้ตัวน้ำตกอันนี้แหละ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูใกล้ๆกันค่ะ คือสวยมากนะคะ และด้านหลังเขาก็คือจะเป็น Edinburgh Castle แต่ว่าวันนี้ตอนนี้แดดมันแรงมากๆเลย ก็คือเลยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด เดี๋ยวพี่จะลองเดินไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเห็นชัดขึ้นเนาะ อันนี้เหมือนเขาเพิ่งแบบว่า renovate เขาเพิ่งทาสีเพิ่มไปค่ะ ทาสีใหม่ไป เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาด้านนี้คือเห็นชัดขึ้นเนาะ แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยเห็นแบบว่าด้านหลังที่จะเป็น Edinburgh Castle ก็คือจะอยู่ข้างบน อันนี้จะย้อนแสงหน่อยนึง แต่จากมุมนี้ก็คืออันนี้สวยมากๆเลย แล้วก็แบบว่าด้วยความที่อากาศดีด้วยคนก็เริ่มออกมาข้างนอกแล้วค่ะ
บริเวณเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งในจุดเลยที่ไม่ควรพลาดนะคะ ถ้าเกิดมาเที่ยวเอดินบะระ และใน detail นะคะของตัวน้ำตกเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็คือจะมีตัวนางเงือก มีวอลรัส มีหัวสิงโต และส่วนข้างบนก็คือจะเป็นผู้หญิง 4 คนที่แสดงถึงวิทยาศาสตร์ ศิลปะ บทกวี และก็อุตสาหกรรม และพอเดินมาอีกพักหนึ่งนะคะ ก็คือจะเจอดอกเดฟเฟอร์ดิลที่เขาปลูกไว้ตรงริมรั้ว มันจะมีดอกไม้ประมาณ 2-3 ชนิดเนี่ย ที่จะเกิดก่อนในช่วง early spring มันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่ให้เห็นว่าเนี่ยฤดูกาลได้เปลี่ยนมาเป็น spring แล้ว และ Daffodil เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่เกิดก่อนในช่วงนี้ นอกจากนี้ก็คือจะเป็นดอก snowdrop กับดอกทิวลิป
เนี่ย มันแปลกมากเลยเนาะ
มันสางเป็นเพลียแล้วอะ
ลักษณะต้นที่แปลกมากเลยค่ะ อันนี้อยู่ในโบสถ์เนาะ อันนี้ก็คือด้านนี้จะเป็นโบสถ์และอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นสุสาน อันนี้ด้านนี้จะเป็นสุสานเดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปกันค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ เราก็จะมา บรรยากาศที่เงียบขรึมนิดนึง
ชื่อ
เพราะว่า ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในสุสาน
ป่าช้านั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่คนเขาก็มานอนปิกนิกกัน
ใช่ใช่แต่ว่าความจริงอะพีทรู้สึกว่าที่เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ใช่
เพราะปกติแล้วพีทอะ
ไม่ หรือว่า
ก็เดินผ่าน ไปเรื่อย
ดูดิเห็นชัดเลยเนาะ
ใช่แล้วก็แบบว่าเนี่ยสวยงามด้านหลังก็เป็นแบบว่าวิวของเอเดนบะคาโซ
แต่ความจริงมันเฮี้ยน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆรอบๆของสุสานนะคะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้พีชพาไปเดินดูสุสานหรือเรื่องราวความเฮี้ยนของในสกอตแลนด์เนี่ย ก็พิมพ์บอกกันไว้ได้นะคะ